เออดีว่ะ
ป้าดูนกเนอะ
อาก็ทำไว้อย่างนี้ดี
นกสวยจังเลยป้าป้าดูนกอ่ะ
เออ
เห็นไหมนกสวยเนาะ ทุ่งนา เช้าเช้าค่ะ เช้าเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ
ของของของเรารู้สึกมันก็ตรงๆดีเนาะ
ค่ะ เช้าเช้าของวันอาทิตย์สวยมากเลย ดูนกเด ดูนกต้องมือนิ่งๆ ถ่ายกล้อง ซูมใกล้ๆนะคะ ซูมใกล้ๆดูนกค่ะ มือเราไม่ค่อยนิ่ง
ดีละอาก็ทำสูงอย่างนี้
เช้าวันอาทิตย์นะคะ มือไม่ค่อยนิ่งเนาะ
ต่อน้ำนอกอย่างเงี้ยดี ต่อน้ำนอก เออ
ดูนกอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ๆหนึ่งสองสามสี่ตัว
จะได้ไม่มีปัญหา
ห้าตัว หกตัว ดูนก ดูนก
กะเพรางาม
เหมือนบินอยู่บนฟ้าก็มี
กะเพรางามเพียบเลยนะ
งาม
โอ้
ข้าวหลังบ้านก็งาม
โหระพา
โหระพาก็งาม
ไม่รู้จะ
เยอะมาก โหระพา
เออเม็ดเมื่อวานมันขึ้นดีนะ
ทุ่งนาหลังบ้านนะคะ สวยงามจังเลย
มีนั่นหล้นเด็ดไปกินหน่อยดิ
เช้าเช้ามามีนกมาบินอยู่หลังบ้าน
กินทุกวันมันก็ดีนะโหระพา โอ้งามมากนึกว่ามีแต่ตรงนู้น
ชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ตอนเช้าๆวันอาทิตย์ค่ะ ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ทุ่งนาที่เขาทำนากัน นาอยู่หลังบ้านของหมู่บ้านนะคะ เราอยากให้บรรยากาศนี้อยู่นานๆ อยู่กับเรานานๆ
ซื้อมะเขือผัดไป
แต่ถ้าวันไหนเจ้าของ นาเขา เลิกทำนาขายนาไปเมื่อไหร่ก็ เราก็หมดโอกาสได้ดูวิวสวยๆ ตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ เพื่อนๆดูตะวันจะถ่ายได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ลองดู ตะวันสวนตาแล้ว ตะวันขึ้นมาแล้วค่ะ วันอาทิตย์ตอนเช้าๆนะคะ พี่น้อง โอ้ย ดูตะวันค่ะ วันอาทิตย์ตอนเช้าๆ เราจะถ่ายได้หรือเปล่าคะ ลองดูนะคะ คงมองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ ตะวันขึ้นมาแล้วค่ะ ถ่ายได้แค่นี้ละค่ะ เราอยากให้ทุ่งนาทุ่งนี้อยู่กับเราไปนานๆ ข้าวกำลังงามเลยค่ะ ข้าวกำลังขึ้นมางอกขึ้นมา มันเป็นหลังบ้านที่เราดูได้ตลอด สวยงามมากค่ะ ข้าวกำลังสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศที่แสนจะมีความสุขสบายตาค่ะ มีนกกำลังเดินหากินหอยกินปลาอยู่ในทุ่งนา สวัสดีค่ะ